และในเรื่องสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางไกลที่มีเป้าหมายสำหรับครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่ต้องการจัดการเรียนการสอนออนไลน์กิจกรรมเพิ่มทักษะและความรู้พื้นฐานของวิทยาการคำนวณโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์นั้นในส่วนของกิจกรรมเรื่องการเดินทางไกลที่มีเป้าหมายซึ่งจะมีรายละเอียดทั้งหมดดังนี้ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์กิจกรรมเพิ่มทักษะและความรู้พื้นฐานของวิทยาการคำนวณโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์นั้นจะเป็นการปลูกฝังผู้เรียนให้มีทักษะแนวคิดเชิงคำนวณที่ซ่อนอยู่ในตัวของผู้เรียนซึ่งจะเป็นการคิดในการหาวิธีแก้ไขปัญหาผ่านประสบการณ์ของตัวเองโดยการแก้ไขปัญหาทีละปัญหาจากปัญหาที่ง่ายไปสู่ปัญหาที่ยาก ซึ่งการแก้ปัญหาเหล่านี้ในบางครั้งเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือคอมพิวเตอร์ในการสอน ควรสอนให้ผู้เรียนในระดับชั้นที่ยังไม่สูงมากได้เข้าใจในหลักการของการคิดอย่างเป็นระบบคิดอย่างมีตรรกะหรือคิดอย่างมีอัลกอริทึมได้ โดยอาจกล่าวได้ว่าแนวคิดเชิงคำนวณจะเป็นการสอนที่ให้ผู้เรียนได้ใช้ความสามารถในการออกแบบความคิดที่จะช่วยแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีโดยความสามารถนั้นจำเป็นจะต้องอาศัยการวิเคราะห์ข้อมูลและการจัดรูปแบบสิ่งที่วิเคราะห์ได้อย่างมีตรรกะและเหตุผลซึ่งบางครั้งข้อมูลอาจจะแสดงออกในรูปแบบของนามธรรมก็ได้โดยการแก้ไขปัญหาที่อธิบายจำเป็นต้องอาศัยอัลกอริทึมในการช่วยแก้ปัญหาซึ่งสิ่งที่ได้รับก็คือการแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถนำไปปรับใช้ในการแก้ปัญหาอื่นที่เหมาะสมได้อีกด้วย สำหรับกิจกรรมเรื่องการเดินทางไกลที่มีเป้าหมายก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผู้เรียนออกคำสั่งในจุดเริ่มต้นให้ออกเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางโดยใช้ลูกศรเป็นตัวนำทางทั้งนี้ก็เพื่อให้ไปถึงจุดหมายโดยใช้จำนวนลูกศรน้อยที่สุดแต่ยังคงจะต้องหลีกเลี่ยงกับอุปสรรคระหว่างทางด้วยสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรมนะครับผมก็จะเป็นกระดาษรูปลูกศรที่ตัดแล้วกระดานสำหรับการเดินทางและรูปภาพสำหรับอุปสรรคครับ สำหรับกระดานในการเดินทางผู้สอนก็สามารถกำหนดได้ตามความเหมาะสมในกรณีนี้นะครับผมทางเราจะขอทำเป็นกระดานเดินทางขนาดเล็กเพื่อให้สะดวกต่อการเดินทางแบบไม่ยากซึ่งผู้สอนสามารถกำหนดตารางให้มีขนาดใหญ่หรือใส่อุปสรรคเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความยากก็ได้นะครับผมในส่วนถัดมานะครับผมเราก็จะทำการสร้างกระดานในการเดินทางนะครับผมที่มาพร้อมกับอุปสรรคต่างๆนะครับ หลังจากที่ผู้สอนนะครับผมทำการสร้างกระดานและใส่อุปสรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยในส่วนของกิจกรรมเรื่องการเดินทางไกลที่มีเป้าหมายก็สามารถเริ่มใช้งานได้ทันทีเลยนะครับผมเพียงเท่านี้เนี่ยกิจกรรมเรื่องการเดินทางไกลที่มีเป้าหมายเนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ